ชีวิตอะไม่ได้ต้องการให้เราทำให้คนทั้งโลกพอใจนะ แต่ชีวิตต้องการให้เรายืนอยู่ข้างตัวเองให้ได้ก่อน เวลาที่เราพยายามทำให้ทุกคนพอใจ โดยที่เรามองข้ามตัวเองไป พยายามดูแลทุกคน แต่ลืมตัวเอง นี่คือเหตุผลหลักเลย ที่ทำให้หลายคนกลายเป็นคนหมดพลัง สิ่งที่สำคัญก็คือกลับมาอยู่ข้างๆตัวเองให้ได้ก่อน ซึ่งไม่ใช่การหลงตัวเองนะ แต่มันคือการใส่ใจว่าฉันกำลังรู้สึกอะไร ฉันกำลังต้องการอะไร ซึ่งเราต้องกลับมาให้คุณค่าสิ่งเหล่านั้นก่อน อย่าลืมนะว่าถ้าเราละเลยตัวเองจนอ่อนแอ เราก็จะไม่สามารถทำให้ใครพอใจได้อยู่ดี ลองกลับมาเริ่มง่ายๆก่อนเลย เช่น หนึ่ง จะทำอะไรก็ตามกลับมาถามตัวเองด้วย ว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกดีกับตัวเองหรือเปล่า เพราะเราไม่ควรที่จะทำในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่ว่าใครจะพอใจแค่ไหนก็ตาม สอง เวลาที่ร่างกายและจิตใจต้องการพัก อนุญาตให้ตัวเองพัก จัดเวลาให้ตัวเองพัก อย่าทำอะไรก็ตามมากเกินไป จนกระทั่งตัวเองพัง และ สาม คอยให้กำลังใจตัวเอง เหมือนให้กำลังใจคนที่เรารัก ปฏิบัติกับตัวเองเหมือนเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง เนี่ยคือการอยู่ข้างตัวเอง ลองดูนะคืนนี้ก่อนนอน ลองบอกกับตัวเองในใจว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันตลอดวันนี้ แล้วสังเกตดูว่าการที่เราพูดกับตัวเองแบบนี้ มันทำให้เรานอนหลับลงไปด้วยความรู้สึกที่แตกต่างจากวันอื่นๆยังไง และนี่ล่ะจะทำให้ชีวิตของเรามีพลัง ยิ่งกว่าการทำให้คนทั้งโลกพอใจ